คำถามต่อไปเลยครับ คำถามนี้หลายคนอยากทราบ อยากทราบมาหลายอาทิตย์แล้วครับ อยากทราบว่าถ้าจะร่วมเพศในบ่อน้ำสระน้ำในทะเลนะฮะ <laughs> เขาเรียก water sport ในกิจกรรมในน้ำแล้วน้ำเนี่ยจะเข้าช่องคลอดหรือเปล่า เป็นอันตรายหรือไม่อยากทราบว่าเพราะสามีต้องการ แต่ไม่ทราบว่ามีอันตรายหรือไม่ก็เลยปรามสามี สามีโกรธมาก อาจารย์ช่วยตอบด่วนนะ
ผู้หญิงเนี่ยตามธรรมชาติก็จะมีแคมในนะครับ
ใช่ใช่
หรือว่าแคมเล็กเนี่ยจะเป็นประตูที่กั้นไม่ให้ไอ้พวกสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยเข้าไปทำลายหรือว่าไปติดเชื้อข้างใน
มัน จะกันโดยอัตโนมัติเลย
ครับแต่ว่าในจังหวะที่มีการร่วมเพศเนี่ยประตูตรงนี้จะเปิดออก และผู้หญิงเนี่ยเวลามีการตื่นตัวทางเพศหรือว่าขณะที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยมดลูกเนี่ยมันจะมีการบีบตัวนะฮะบีบตัวเพราะนั้นเวลามีการหลั่งอสุจิมันก็จะดูดเอาน้ำอสุจิเข้าไปที่โพรงมดลูกไปที่ปีกมดลูกได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อระวัง
อื
ว่าน้ำในแหล่งขึ้นอยู่กับแหล่งน้ำ
ม
นะครับว่าเป็นคลองแสนแสบหรือเปล่ายังยึดหลักไอ้ขวัญกับอีเลียมนะฮะ โดยไม่ได้ดูว่าคลองแสนแสบปัจจุบันนี้เปลี่ยนสภาพไปแล้วหรือว่าแหล่งน้ำนี่มันใกล้โรงงานผลิตสารเคมีหรือเปล่า
เออ อ๋ออย่างนั้นเลยครับ
ถ้าอย่างนี้มีสิทธิ์อันตรายครับเพราะว่ามันจะเข้าไปติดเชื้อในโพรงมดลูกและอาจจะทำให้มดลูกหรือปีกมดลูกอักเสบได้
อ๋อ อ๋อต้องดูแหล่งน้ำนะฮะ
แต่ถ้าน้ำสะอาดก็ไม่มีปัญหาอะไรต้องบอกว่าตรงนี้ไม่ได้ถือเป็นข้อห้ามแต่เป็นข้อที่ควรระวัง
พึงระวังใช่
เรื่องการอักเสบติดเชื้อครับ
คนที่จะมีผลกระทบทางร่างกายทางลบมากกว่าก็น่าจะเป็นฝ่ายหญิงถูกไหมฮะ
ฝ่ายหญิงครับและผู้ชายเนี่ยถ้าน้ำไม่สะอาดหรือว่าสกปรกเนี่ยก็ทำให้ท่อปัสสาวะอักเสบได้ครับ